เธอได้ขอให้ลุงไปจอดในเมืองที่ใกล้ที่สุด ด้วยความสบายใจเธอจึงบอกคนในกลุ่มแชทว่า ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่ผู้คนมากมายในแชทนั้นเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก เพราะในเวลาตี 3เต็มไปด้วยป่าและภูเขา อยู่ดีๆจะมีคนขับรถมานั่นเป็นเรื่องที่แปลกมาก และค่อนข้างอันตราย พวกเขาจึงได้เตือนเธอไว้ว่าให้ลงจากรถคันนั้นเดี๋ยวนี้ เพราะไม่คุ้มที่จะเสี่ยง แล้วตอนนั้นเธอก็คิดได้ จึงตัดสินใจขอลงจากรถตรงนี้ และเธอจะเดินต่อไปเอง แต่คุณลุงนั้นไม่ตอบกลับเธอแต่อย่างใด และขับต่อไปเรื่อยๆ คุณลุงเหมือนสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา แต่เรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เธอมองไปที่กระจกรถปรากฏว่าที่ที่เขากำลังไปคือสถานที่เธอมาตอนแรก ซึ่งเธอได้ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำใจแล้วว่าเธอไม่รอดแน่ๆในเหตุการณ์นี้ เธอได้ทิ้งข้อความสุดท้ายไว้ว่าแบตของฉันใกล้หมดแล้ว ฉันงงกับเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นมาก แล้วถ้าฉันรอดไปได้ หรือมีคนมาช่วยฉัน ฉันจะมาตอบกลับนะ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นข้อความตอบกลับจากเธออีกเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เรื่องนี้โด่งดังมากจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และเกมอีกมากมาย แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือเหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้น